ตอนนี้คือคัดออกไปเรื่อยๆนะครับ สวยมากเลย มีภาพที่ประกวดเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้โดนคัดออกมาแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8และ1 2 3นี่มันก็เดี๋ยวเขาก็มาเลี้ยงกันตอนนี้นี่เขายังไม่ได้เลี้ยง1 2 3ด้วยนะเขาเอาภาพรวมๆไปก่อนถึง8 6แล้วก็ เขาก่อนที่จะตัดสินใจว่ารูปไหนอันดับหนึ่งเขาก็จะจัดลำดับแต่เขาอยากจะมีการวิจารณ์ว่ารูปเนี่ยจุดดีมันจะได้จุดด้อยมันจะได้จุดเสียมันจะได้รูปที่สองนี่ มันดีอย่างใดบ่ดีอย่างใดอย่างใดแล้วก็คือจบทุก8แล้วก็เดี๋ยวเขาก็มาเลี้ยงลำดับว่าเอาใครว่าจะเอาอันนี้เป็นอันดับที่หนึ่งเขาก็ยกมือเอามาติว่า สามเอานี่อยู่ อันนี้นี่อยู่นะขยับไปเขายังไม่ได้เลี้ยง1 2 3แต่นะครับเขาจะ แล้วก็ชมเชยแอมห้า ครับตอนนี้นี่ ชมเชย เขาจะเอา
ใน4อันเนี่ยต้องคัดออกอันหนึ่งเหลือ1 2 3นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ3อันนะครับ
เจ็ดเอาละ
ตอนนี้คือ3ภาพนะครับรอกรรมการพิจารณา กัน ก็กรรมการกำลังพิจารณาอยู่นะครับ นี่เหลือ3อันนะครับกำลังเรียงลำดับ1 2 3อยู่ ก็พิจารณากันอยู่นะครับ
ขาดเงามืด ไอ้นี่เงามืด
ก็กรรมการดู ความสมบูรณ์ของภาพนะครับองค์ประกอบแล้วก็กติกาที่
เดี๋ยวเราลองมาวิจารณ์กันหน่อยเนาะ
ฝ่ายจัด
เดี๋ยวความคิดเห็นของผมก่อนนะครับอันรูปแรกเนี่ย
กำหนด
เขาดูภาพรวมนะเขาดูภาพรวมจึงหมดก่อน ทั้งสีทั้งเส้นทั้งแสงทั้งเงาทั้งเรื่องราวและก็บรรยากาศของภาพ นะครับองค์ประกอบของมันอันนี้เขาดูนะรู้สึกว่า มันบรรยากาศให้มันเข้ากับเหมือนกับหน้าหนาวเลยอย่างเงี้ยบรรยากาศมันเข้านะแล้วก็เรื่องราวของเปิ้ลนี่มีครบองค์ประกอบ ทั้งสีทั้งเส้นทั้งเรื่องราวทั้งเงาทั้งองค์ประกอบอย่างอื่น และก็บรรยากาศของเปิ้ลนี่ดูเรื่องราวเปิ้ลแน่นเป็นมีเรื่องราวหนักนะอันนี้อันที่หนึ่งนะข้อได้เปรียบและโดยเฉพาะเปิ้ลสร้างบรรยากาศ จะมีเงามีอายน้ำมีแสงหลอดมาอย่างนี้นะ อันนี้คือบรรยากาศของหูปมาพอหูปที่สองอันนี้ ความได้เปรียบจุดเด่นของเปิ้นนี่คือเรื่องสีน้ำหนักของสีนี่เปิ้นจะเด่นโดยเฉพาะเปิ้นตบเงานี่ได้งามโดยเงาใต้ลมไม้นะเปิ้นตบเงาได้งามแต่เรามาดูสาระเรื่องราว
skill เงามันดี ม่วง มืดม่วงสว่าง
และก็การนำเข้าไปหาจุดเด่นก็คือเปิ้นเข้าไปอยู่ในอาคารแต่นี่สิ่งมันก็บอกค่อยเด่นน่าสนใจถ้าไม่เทียบกับอันนี้ดูแล้วมันจะมีบรรยากาศมีบอลลูนมีอย่างนี้แล้วคนนี่จุดเด่นเปิ้นจะดูงามแล้วไม่มีบรรยากาศแบบแต่สำหรับอันนี้นี่รู้สึกว่าหนึ่งสีนี่ค่อนข้างจะดิบ นะและก็การจัดภาพนี่รู้สึกว่าถ้ามาเทียบกับหูนี่นี่เป็นบรรยากาศเป็นดีอันนี้รู้สึกว่าเป็นจะไปเน้นสะดุดตัดนี้นี่ดูรู้สึกว่าจะบอกค่อยงามแต่ได้ที่มาลบมาอย่างดีที่อีนะ การจัด
ความจำเป็น
นั่นองค์ประกอบอันนี้รู้สึกว่าการจัด
ไม่ควรจะเด่น
จะได้จุดนี้จะได้
วางนี่จะดอย แต่อันนี้นี่เงาเป็นงามสีเป็นงามและน้ำหนักสีเป็นดีกว่า
จุดตรงกลางเนี่ย มันชนมันหน่อยตรง
แต่อันนี้นี่รู้สึกว่า
ต้นไม้ระยะกลางเนี่ย
บอลลูนมันไปไม่รอด
ความอุดมสมบูรณ์นี่เป็น
ครับ
มันซ้อนไม่ออก
ครบเครื่อง
อ๋อ
ครับมันเหมือนแบบ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
ทั้งเส้นทั้งสีทั้งแสงทั้งเงาการจัดภาพและก็เนื้อหาครับถ้าหากว่า
ที่อาจารย์พูดแล้ว
ของผมนี่
จากก็รูปไหน
ถ้าตัดสินนะ
เรียงตามนี้เลย
อ๋อ
เลี้ยงตามนี่นี่ถูกต้องแล้ว อันนี้ในความคิดส่วนตัวอยู่นะอันนั้นอาจารย์กมลเชิญครับ เดี๋ยวเขาจะให้ทีละคนเป็นได้แสดงจุด ความเข้าใจ
ในส่วนของผมเนี่ยนะครับ ในเรื่องของ perspective เนี่ยพอๆกัน นะครับในเรื่องของ perspective การมอง นะ จุดสนใจเนี่ยอาจจะมีปัญหากันในรูปแรกเนี่ย <coughs> ต้องยอมรับว่าเขาเล่นแสงเล่นอะไร skill เขาค่อนข้างสูง นะแล้วก็เมื่อเทียบกับ3รูปเนี่ยเขาจะจัดมากสีเขาจะค่อนข้างเด่นชัดคือกล้าที่จะโปะสีใช้สีลงไป ส่วนรูปที่2เนี่ยจุดเด่นก็คือ แสงในเงามืด เป็นแสงสังเกตจากสีแดงมองชัดเจน ว่า มีทั้งเงามืดทั้งที่สว่างระยะใกล้ระยะไกลส่วนสีม่วงนั้นดีมากเลยระยะหน้าที่เขาสามารถที่จะอยู่ในเงามืดแล้วก็ในที่สว่าง นะครับ จะมี ส่วนข้อด้อยก็อาจจะเป็นเรื่องของทางเดินเรื่องอะไรก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างแต่ก็ไม่มีผลกับภาพเท่าไหร่เท่าที่ควร ส่วนรูปที่3เนี่ย ปัญหาของเขา skill ใกล้เคียงกันนะครับปัญหาก็คือ เรื่องของการใช้สีนะครับ แล้วก็แยกไม่ออกระหว่างบอลลูนตรงนี้ของเขาจุดเสียเขานิดนึงเขาแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นอันไหนเขาเหมือนเขียนแบนๆน่ะเอาบอลลูนแบนๆมาทาบกันอย่างนี้ซึ่งบอลลูนมันต้องกลมนะหลายรูปที่เป็น ทางนู้นยังเขียนได้กลมกว่านะตรงนี้เขาชัดเจนกลม ส่วนแสงในเงามืด สู้ skill อันที่สองไม่ได้นะครับอันนี้จะเจนจัดกว่านะครับ ประมาณนี้ครับประมาณ
ครับเชิญครับกรรมการคนต่อไป
เชิญ
ช่วย เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงละเดี๋ยวจะเลี้ยง
พี่ตอดก่อนนะพี่ตอดเอา
ครับ
เหมือนอาจารย์กนกเหมือนอาจารย์กมลนะครับไม่ใช่
ครับ
แทบสำลักน้ำเลย
เอาคนอื่นนะครับคนอื่นเชิญครับ
นาวี
เดี๋ยวเราจะตัดสินละ
ของผมก็ดูมันใกล้เคียงครับอาจารย์ ก็ตอนแรกที่เล็งดูนะครับ
ในตอนนี้ยังไม่มีอาจารย์นะเว้ย
ไอ รูปนี้น่าสนใจอยู่แต่คิดเหมือนอาจารย์ฉลองว่า
เป็น หาเรื่องกรรมการอาจารย์เฉยเลยเว้ย
คือ ด้านหน้าระยะหน้าแล้วก็พวกองค์ประกอบอะไรนี่สวยแล้วก็เรามองตรงไปหาจุดเด่นนะครับ เสียดายมีตึกตรงนี้มันเป็นก้อนนิดนึงแต่ถ้าว่ามันแบ่งระยะไปอีกหน่อยอาจจะดีขึ้นนะครับ
มันด้อย มันเป็นก้อนมันตัน
ส่วนรูปนี้คิดเหมือนอาจารย์กมลคือ ไอ้ระยะตรงกลางนะครับ
มันแยกไม่ออก
มันแยกไม่ออก หน้าหลังอะไรเงี้ยขาดไปนิดนึงครับแต่เขาโชว์เรื่องแสงที่เข้ามาหาดอกไม้อะไรพวกนี้ครับสวยมาก แล้วก็ มันขาดเงานิดนึงครับในส่วนตัวครับเงาแบบสมมติ
เงา มีปัญหา skill เงา
ถ้าแสงมาตรงเนี้ยอาจจะเงาอาจจะตกแถวเนี้ยถ้ามีสักนิดอาจจะดีครับ
ตรงนั้นอ่ะโคนต้นไม้ไม่มีเงา
ครับแต่แล้วก็รูปแรกนี้ มีความน่าสนใจคือเขา เหมือนสร้างความ มันดูแบบมีความสนุกในรูปแล้วก็สีเนี่ยครับ ถ้าสามรูปเนี่ยสีจะดูจะ จัดมาก แต่ถ้า skill อะไรก็ใกล้เคียงกันครับ
ใช่
อันนั้นอาจจะดีกว่าหน่อย skill อะไรครับ ประมาณนี้ครับเอาพี่จิตรสักหน่อย
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะเชิญกรรมการคนต่อไปเชิญครับ
กรรมการคนต่อไปอ่ะ เจียว
เชิญ
สมคิดไอ้ยา
ความเห็นผมก็จริงๆที่เนี้ยดูรวมๆมันจะเด่นกว่าเพื่อนเพราะว่า ความสว่างของสีความสดแต่ skill มันจะสู้คนอื่นไม่ได้ แค่นั้นเองครับอย่างต้นไม้เนี่ยใบสีเขียวเนี่ยมันสีเขียวแค่2-3น้ำหนักแล้วก็อย่างสีเหลืองเนี่ยถ้าเทียบกับตัวนั้นอ่ะสีขาวตัวนี้มันเอามาผสมแล้วมันจะเห็นแป้งเยอะกว่าตัวนั้นอันนี้คือเรื่อง skill นะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อด้อยของศิลปินแต่ เขาเขียนรวมๆน่ะมันสวยอะไรครับ ถ้ามาเทียบกัน ถ้าจะได้รางวัลอันนี้ถ้าคนมาดูผมอาจจะมีคำถามมากกว่าถ้าได้รางวัลใหญ่อย่างนี้นะสำหรับผมแค่นั้นนะครับ คิดว่าชิ้นนั้นน่าจะดีกว่าชิ้นนี้ ส่วนชิ้นนี้ผมเข้าใจว่าศิลปินน่าจะเจตนาที่จะแบบ อยากให้คนมองอ่ะมองภาพไปพร้อมๆกับเขาเหมือนว่าอยู่ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยครับวาดแล้วก็ น่าจะนำเสนอแสงเงาอ่ะเขาน่าจะถนัดเขียนแสงเงามากกว่า อันนี้ผมก็ว่าดี แต่อันเนี้ยมีความคิดเห็นเหมือนกันกับอาจารย์เลยว่าบอลลูนเสียบอลลูนพาเสีย
อืม
ซึ่งระยะเส้นขอบที่มันชัดเนี่ยมันทำให้ไม่ไกล ไอ้ต้นไม้มันอยู่ใกล้แต่มันเส้นขอบใบไม้หรืออะไรพวกนี้มันยังไม่
เอา
มันไม่ชัดเท่าบอลลูนมันเลยกลายว่าบอลลูนมันชัดกว่า อย่างรูปเนี้ยเขาลูบขอบบอลลูนไม่ให้มันชัดอะไรเงี้ยครับมันเลยดูไกลออกไป ซึ่งระยะบอลลูนเขามันเสียมันเลยทำให้งานตรงนี้เสียนิดนึงครับผมในมุมมองผมมีประมาณแต่สีสันเขาสด
จากครับเดี๋ยว
skill เขาดีมากครับ
จากครับเดี๋ยวพา
นี่ skill ดีครับพี่
skill ดีครับ
อ้าว
ระยะไกลมัน
มันความนุ่มความอะไรได้หมดฟอร์
เชิญกรรมการอีกคน
มอะไรก็ดี
ตอนนี้เราพิจารณาสิ่งที่ด้อย
ผมมองเรื่องของ ทักษะมันพอๆกันเนาะแต่ว่า ถ้ามองเรื่ององค์ประกอบ ภาพนี้มันจะองค์ประกอบดีสุดใช่ไหมครับมีจุดเด่นมีอะไรนะครับมี เส้นนำสายตาที่ดีมีทุกอย่างดีหมดแต่สีอาจจะไม่จัดเท่าคนอื่น
แต่ว่าอันไหนจะ
ส่วนนี้ก็ โชว์ skill ทักษะตามแบบน้ำหนักแสงเงาเขาค่อนข้างเด่น
ไอ้นี่
แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่
พูดถึงเงา มัน เทียบไปแล้วนะ
ส่วนเนี้ย
ครับ
ไอ้นี่เก่งกว่าเพื่อนแล้วเรื่องเงา
จริงๆ ทักษะเขาดีมากแล้วสีก็
ถ้าเสียเงาแล้วนี่ครับ
แต่นี่มันกดดอกไม่
สีในแสงเนี่ยเขาสว่างมากเลยแต่
เสียดายสีแดง
ถ้าดอก
องค์ประกอบเขา
มันนิด
ไม่มีจุดเด่นแล้วก็
ข้างหน้ามาอีกสักปึ้งปังปึ้งปังเนี่ย
นี่มันก็แรงใช่ไหมครับผ่ากลางอะไรเงี้ย
เหมือนไอ้นี่นะ
ครับ
ไอ้นี่ได้เลยนะ
แล้วก็ไม่มีเส้นนำสายตาไปบอลลูนถ้าเขาจะเป็นจุดเด่นตรงนี้ใช่ไหม
แต่ไม่เก่งต้นไม้
ก็เลยอาจจะด้อยนิดนึงตัวเนี้ยองค์ประกอบ
เห็นไหม เท่ากันหมดแบนหมด ไม่มีหน้าไม่มีตาไม่มี
ถ้าองค์ประกอบที่ผมว่านั้นก็น่าจะครบกว่า ประมาณนี้ครับ
อ่ะ เอาละ
พระอาจารย์ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์
เดี๋ยว
ไม่แล้วใจคือตะกี้โอก็คิดว่าอันคือ
<laughs>
มันมีได้อย่างเสียอย่างเนาะแต่ละชิ้น แต่ว่าชิ้นเนี่ยรู้สึกว่า อาจจะอยู่กับผิดพลาดน้อยระเบิดนี่มันได้แต่ว่าสีมันจะไม่ได้สดใส แต่ทุกอย่างองค์ประกอบรวมทุกอย่างนี่นะฮะ
สีมันสู้เขาไม่ได้
ความรู้สึกว่าอันนี้มันมีข้อเสียแบบอันนี้ก็ข้อเสียแบบแต่รู้สึกว่า อันเนี้ยข้อเสีย น้อยน้อยสุดอิ่มได้อันนี้นี่ครับ
ลองพิจารณากันดูครับ
ครับ เอาละ ตอนนี้นี่เรามาถึงจุดที่คณะกรรมการทุกคนได้แสดงความคิดเห็นแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ตัดสินเตือนะครับอันนั้นก็ยังมี
กลางมันดีหมด
หลายคนกรรมการ ที่ยังบอกว่าระหว่างหุบนี้กับหุบนี้ มันก็รู้สึกว่า ใกล้เคียงกันเต่าที่การเสียงวิจารณ์นะครับว่ามีลักษณะที่ใกล้เคียงกันแต่สำหรับอันนี้นี่รู้สึกว่า จะเป็นเอกฉันท์โดยเฉพาะว่ามีตำหนิมีอย่างหนักกว่าตีสองหุบนั้นน้อยนะครับโดยเฉพาะ บอลลูนตีตัดนี้แหละแทนที่ถ้าตัดนี้นี่บ่มีบอลลูนนี่ ตัดนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของภาพอันนี้นี่มันก็จะกลายเป็นจุดด้อยของตัวเก่าไปเหียอีนะอันนั้นก็แสดงว่าอันนี้นี่ลุดแล้วละ
ขอเป็นที่สาม
ลุดไปเป็นอันดับที่3 แต่เขามาเหลือ2อันเนี่ย
นั้นขยับออก
ที่ว่า คณะกรรมการเปิดก็ยังแสดงความคิดเห็นรู้สึกว่า
ไม่มาที่
มันใกล้เคียงกันนะครับถ้ามันใกล้เคียงกันที่นี่เขาก็มาดูว่าตอนนี้นี่เขาแข่งกันละ2อัน อันที่1กับอันที่2นะครับอันนี้เขามาแข่งกัน2อัน
อันนี้ต้องยกมือแล้วนะ
แล้วเขาจะ ยกมือหรือว่ายังมีการแสดงความคิดเห็นอยู่ก็
เชิญเชิญเชิญ
ถ้าบ่มีความคิดเห็นเขาจะใช้วิธีการยกมือนะครับเพราะว่ามันมี6คน เนาะเอาละ
เดี๋ยวขอชิดกันอีกนิดนึง
ส องคนนี่ยังมีความคิดเห็นอย่างก็ที่จะเพิ่มเติมก่อนที่เขาตัดสิน
เอามากลางเลยครับกลาง
เอาเทียบกัน
ดูรายละเอียดข้างน้อยนะใกล้ๆเหรอ
เอา
ทีนี้พิจารณา
ตัดเชือก
อ่ะ
เป็นน้ำมัน
ดูผมรอบ
อันนี้
ก่อนตัดสินก่อนยกมือ
อะคริ ลิกผสม
สีน้ำมันทั้งสองอ่ะ
อะคริลิกผสมครับอะคริลิกลงมาผสม
นะครับ
ครับ แล้วน้ำมัน
เรา
ปึ๊บ
เรื่องสีเราไม่ไปติดใจเขาหรอก
นี่แบบอะคริลิก
แล้วแต่เขา เราเปิดกว้าง
เทคนิค
ตอนนี้ก็จะตัดสินกันแล้ว
อ่ะ
ทั้งคู่คือ
นี่
เหมือนว่าเทคนิคไปเล็งดูเทคนิคว่าเป็นสีอะไร
เอาละเหลือสองรูปนี่จะมีใครมีข้อคิดเห็นอย่างก็ครับมีวิจารณ์ครับบอกมีวิจารณ์อย่าง
อะคริลิก แล้วก็น้ำมันตก
แล้วแต่เขา
ข้อคิดเห็นอื่นนะเดี๋ยวเขาจะยกมือละว่าใครเอารูปที่หนึ่ง
ทีนี้ก็อ่านกันเรื่อง
ใครเอารูปที่สองจะยก
มันเป็นเรื่องเทคนิค
เนาะ บ่มีใครวิจารณ์อย่างไรนะครับเนาะโอเคเนาะทุกคนก็วิจารณ์กันง่าย
ว่าไงติดใจอะไรเปล่าติดใจยกมือ
ครับ
ไม่มี
เอาละ
เอากรรมการ
ก็ถ้าบ่มีใครวิจารณ์ต่อหรืออย่างอื่นผมก็จะเอาสองรูปเนี้ยมาแข่งกันแล้วก็ใช้วิธีการยกมือคณะกรรมการมีอยู่5-6 คน จริงแล้วกรรมการนี่เป็นต้องมีขี่นะ5หรือ7อีนะมันจะเกิดว่าอันนี้3อันนี้3เต่ากันเนี่ยมันก็มันต้องอันนี้3อันนี้ต้อง2อันนี้5หรืออันนี้เนี่ยมันต้องประมาณ4 หรือ 9 คนแต่
ตั้งกันผมขอเสนออย่างนี้
หนึ่งเจ้า
ให้อาจารย์ฉลองเป็น
ผมจะบาลงคะแนนผมจะเอาเนี่ย
ไม่ ลงตัวกลาง
ถ้าสมมติว่ามันเหมือนเต่ากันนี่นะ
ครับเป็นประธาน
ผมจะเอาอ่ะ1 2 3 4 5ยกค่า3ใน2อีนะโอเคเลยนี่มันจะแต่ถ้าผมเข้าไปอยู่ใน6 6เกิด3 3นี่เต่ากันมันจะมีปัญหาปกติแล้วกรรมการต้องเรียกขี่5หรือ7หรือ9เองนะเวลายกมือมันจะได้มาเต่ากันมันจะมีปัญหาเดี๋ยวก็ยกแหมเกิดมันยังเต่ากันอยู่ยังมั่นใจในสิ่งตัวเก่าอีนะมันก็จะเกิดปัญหานะเขาก็จะต้อง
ใช่
จะยกตะกี้แล้วก็ยังยกคนก็มั่นใจอะก็มี3ต่อ3แหมเนี่ยมันจะเกิดปัญหานะครับอันนั้นตกลงสองรูปเนี่ยเดี๋ยว5คนนี่จะเป็นคนตัดสินโดยผมนี่มาตัดสินจ้ะมาตัดสินโอเคเนาะ
ครับ
เอาละอ้าวเตรียมพร้อมนะครับ ใครว่ารูปที่หนึ่งเนี่ยควรจะเป็นได้รางวัลที่หนึ่งยกมือขึ้นครับ
จบ
3นะครับกรรมการช่วยดูนะเจ้าที่อ้าวอันนี้เป็นที่สองยกมือเลยครับ สองคน รูปที่สองนี่เป็นลำดับที่สองก็
จบ จบแล้ว
เหลือกรรมการสองคน
ก็โดยปริยาย
ไม่ต้อง
โดยปริยายเลยเนาะก็ตกลงอันเป็นว่ารูปนี้ได้ที่หนึ่งรูปนี้ได้ที่สองรูปนี้ได้สามโอเคเนาะ
รูปนี้ครับได้ที่หนึ่ง
ผมมีใครคัดค้านนะครับ
รูปที่สอง
ก็เขายังไม่ได้ประกาศอะไรอย่างสักอย่างเดี๋ยวอยู่ในระหว่างการ
รูปที่สาม โอเค
ที่ยังแสดงความคิดเห็นได้ เอาละถ้าบ่มีใครคัดค้านคณะกรรมการ5คนนี่ตัดสินเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้1 2 3ครับอันนั้นก็สลักชื่อได้เลยว่ารางวัลที่1
สลักชื่อครับ
2แล้วขอเชิญคณะกรรมการทุกคนเซ็นชื่อกำกับไว้ตั้งหลังตัวเพื่อให้มั่นใจว่าอันเนี้ยเป็นคณะกรรมการเป็นตัดสินในไลฟ์
เย้
เชิญครับ
ตอนนี้ก็จบแล้วครับ
เอาดินสอเอาสีเอาเมจิกเอาอย่างมา
เจ้าหน้าที่ขอ เอาเมจิกอะไรมาให้เซ็นครับ
อันนี้คือที่หนึ่ง
ถือไปเลย คนละอันเลยครับ
อันนี้คือที่สอง
และเขียนสลักหลังว่ารางวัลที่หนึ่ง
และนี่คือรางวัลที่ 3 ครับจบ
เขียนรางวัลที่หนึ่งก่อน 1 2 ก่อนว่า1 2 3
ก็สรุปแล้วนะครับที่1ก็คือภาพนี้1 2 และก็3ที่เหลือนี่คือรางวัลชมเชยนะครับรางวัลที่1ได้ 20,000 บาทไป ขอบคุณมากครับ แล้วใจเลยครับได้รู้ว่าเขาก็ตัดสินกันยังไงไม่มีการเล่นพรรคเล่นพวกนะครับรับรองได้